มาดูไอเดียดีๆของวิศวกรท่านหนึ่งนะคะที่ปลูกผักสลัดในขวดน้ำพลาสติกที่หาได้ง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ
อา ค่ะ
พร้อมกับฝากมาบอกด้วยว่าท่านใดสนใจอยากจะปลูกแบบนี้เป็นรายได้เป็นอาชีพก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยยินดีนำความรู้ที่มีอยู่บรรยายต่อให้ฟรีๆเลยค่ะโดยนายสมยศพัดเกาะค่ะมีอาชีพเป็นวิศวกรซึ่งเป็นชาวโคราชเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เป็นเจ้าของสวนผักสลัดแห่งนี้ชื่อว่าสวนตะมุตะมิค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยแหละค่ะเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าก่อนที่จะหันมาปลูกผักสลัดในขวดน้ำพลาสติกนั้นก็ได้คิดหาแนวคิดถ่ายทอดให้กับเกษตรกรที่เขาประสบปัญหาภัยแล้งเพื่อที่จะนำไปใช้ในการสร้างรายได้จนมาเป็นไอเดียนี้ค่ะ
อือฮึ อา นะคะ จำง่ายมากเลยนะคะสำหรับชื่อนะคะ
อ่า
ตะมุตะมินะคะ น่ารักทีเดียว อ่า เป็นสวนนะคะ สำหรับผักสลัดที่ปลูกในขวดพลาสติกเนี่ย เป็นขวดน้ำพลาสติกค่ะ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ก็ปลูกผักประกอบไปด้วยผักสลัด หก ชนิดด้วยกันนะคะ มี Red Oak Green Oak แคลสีม่วง แคลใบหยิก Rocket นะคะ แล้วก็ Baby Cos นะคะ ซึ่งขวดน้ำพลาสติกขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ย ที่เขาบอกว่าก็เป็นขวดที่เหลือใช้เนี่ยแหละค่ะ ก็เอามาใช้แทนกระถางนะคะ ส่วนผักสลัดที่ปลูกปลูกก็ปลูกกันด้วยวิธีการเพาะเมล็ด แล้วก็ดินที่นำมาปลูกเป็นดินปลูกพืชทั่วไป โดยปลูกภายในโรงเรือนนะคะ วิธีการก็คือกางมุ้งป้องกันแมลงมากัดกินพืชผักไม่ให้เกิดความเสียหายด้วย มีขนาดความกว้างค่ะ สี่คูณห้า เมตร ซึ่งผักสลัดที่ปลูกมีอายุเก็บเกี่ยวประมาณ สี่สิบห้า วันนี้เก็บเกี่ยวกันได้แล้วนะคะ ก็นำมารับประทานกันได้นะคะ สามารถที่จะเก็บมารับประทานได้ อ่านำไปขายก็ได้นะคะ นอกจากนี้ก็มีการประยุกต์ใช้ลังไม้ค่ะ ที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยเอามาดัดแปลงเหมือนกันนะคะ แทนกระเช้านะคะ อ่า อย่างที่เห็นในภาพนี้น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็มีการใช้กาบกล้วยแห้งค่ะ มาเป็นวัสดุตกแต่งนะคะ ซึ่งทั้งหมดทำจากวัสดุที่เหลือใช้ทั้งสิ้นเลย จำหน่ายเป็นกระเช้าเป็นของขวัญปีใหม่ได้ด้วยนะคะ อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยน่ารักมากๆ ราคากระเช้าละ สามร้อย บาท ซึ่งผู้รับก็สามารถที่จะเก็บผักเอาไว้ในกระเช้าแบบนี้ได้นะคะ คงความสดใหม่นะคะ ด้วยวิธีการรดน้ำลงในขวดพลาสติก หรือว่ารดน้ำลงในกระเช้าแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นการปลูกผักในกระเช้าเลยนะคะ ก็สามารถเก็บไว้รับประทานได้หลายๆวัน วันไหนอยากจะทานนะคะ ก็เก็บมาจากกระเช้านี่แหละค่ะที่ปลูกนะคะ ไม่ต้องนำผักไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ แบบนี้เนี่ยยิ่งจะสดใหม่รับประทานอร่อยแน่นอน เปรียบเสมือนแปลงปลูกผักเคลื่อนที่ได้นะคะ โอ้โห ไอเดียดีมากนะคะ
ค่ะ
ว่าเรากังวลเรื่องสารพิษตกค้างที่อยู่ในผักนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงคิดว่าการที่เราปลูกผักโดยระบบแก้มลิงนะครับ อย่างที่ได้ดูไปแล้วนะครับ เป็นการปลูกผักโดยระบบแก้มลิงก็คือประหยัดน้ำนะครับสองคือเราสามารถนำมาจัดเป็นกระเช้า เพื่อเป็นที่ระลึกในวาระโอกาสต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอบรมนะครับ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรืองานปีใหม่ หรือของฝากของที่ระลึกนี่เหมาะอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติเกือบทั้งหมดนะครับ
โดยทางด้านเจ้าของสวนตะมุตะมิแห่งนี้นะคะ ก็บอกว่าสำหรับท่านใดสำหรับคนรักสุขภาพหรือท่านใดที่สนใจการปลูกผักแบบนี้นะคะ แล้วอยากให้คุณสมยศพัดเกาะไปเป็นวิทยากรให้ความรู้ หรืออยากมาศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองที่สวนก็ได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นค่ะ พร้อมที่จะบอกต่อให้ฟรี ส่วนท่านใดอยากไปดูหรือว่าอยากจะซื้อสินค้าก็สามารถเข้าไปแอบส่องก็ได้ที่ Facebook Fanpage สวนผักตะมุตะมินะคะ ชื่อก็จำง่าย
อืม
น่ารักน่ารักเหมือนกับคุณสมพัฒน์
ใช่
เอ่อ สมยศพัดเกาะเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ค่ะ ใจดีมาก ๆ นะคะ
ใช่ค่ะ